กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการทดลองวิทยาศาสตร์ คุณครูนาวมีทดลองวิทยาศาสตร์อะไรคะวันนี้
ทดลองเรื่องไข่ลอยน้ำค่ะ
โอ้ไข่ลอยน้ำได้ด้วยเหรอคะไหนเราลองมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง เป็นไงคะเด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันครบแล้วใช่ไหมคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคุณครูนาว
ค่ะ
เริ่มแรกนะคะเอาน้ำใส่แก้วก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรา เทน้ำใส่แก้วนะคะ
อันนี้เป็นน้ำสะอาดนะคะเทใส่แก้วทั้งสองแก้ว แล้วมีไข่สองฟองค่ะ คุณครูนาวเอาไข่ใส่เลยค่ะ ใส่ในน้ำนะคะคุณครูแดงก็ใส่เหมือนกัน อ้าวเด็กๆสังเกตไหมคะว่าไข่เป็นไงคะคุณครูนาว
จมลงไปใต้ก้นแก้วค่ะคุณครูแดง
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูแดงจะลองทำไข่ลอยน้ำให้ดูนะคะคุณครูก็จะเติมเกลือป่นนะคะใส่ในช้อนนี่
อ่า
ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เอาตะเกียบคนนี่หนึ่งช้อนแล้วนะคะคุณครูนาว
อ่า
เดี๋ยวดูต่อนะคะ ยังไม่ลอยเลยเดี๋ยวคุณครูเติมไปอีกช้อนหนึ่งนะคะ อุ๊ยลอยยังคะ
เกือบแล้วค่ะเกือบแล้วค่ะยังค่ะยัง
ลอยยังคะคุณครูนาว ยัง เดี๋ยวต่อไปคุณครูเพิ่มอีกนะคะเพิ่มเกลือลงไปอีก นี่3 ช้อนแล้วค่ะคุณครูใช้ตะเกียบคนก่อนนะคะ คุณเอาสังเกตนะ
อ่า เฮ้ยมันเริ่มลอยแล้วค่ะครูแดง
เริ่มไหมเริ่มลอยไหมคะ
เริ่มลอยแล้วค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ลอยเต็มที่เดี๋ยวคุณครูใส่เพิ่มอีกช้อนหนึ่ง นี่คุณครูนาวเป็นยังไงคะ
อือหือ
ไข่
มันต้องเค็มมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะครูแดงเกลือเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมคะเด็ก
อุ้ยทำไมไข่ถึงลอยได้ล่ะคะคุณครูนาวเพราะอะไร
ๆเพราะน้ำน้ำเนี่ยค่ะในน้ำเนี่ยมีเกลือละลายอยู่
มันมี มันมีความเข้มข้นใช่ไหมคะความหนาแน่น
ใช่ค่ะมันมีความเข้มข้นมีความหนาแน่นขึ้น
แต่อันนี้เป็นน้ำอะไรคะน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ก็ ไข่ก็จะทำไมคะ
จม
ไข่ก็จมแต่พอคุณครูใส่เกลือลงไปนะคะไข่ก็ทำไมได้เลย
ลอยขึ้นมาได้เลย
ไข่ลอยได้เลย
เพราะว่า
นี่แสดงว่า อะไรคะคุณครูนาว
น้ำแก้วที่ใส่เกลือลงไปนะคะมีความหนาแน่นมากทำให้ไข่ที่
ค่ะ
จมอยู่เนี่ยลอยขึ้นมาได้ค่ะเด็ก
ค่ะส่วนแก้วที่ไข่จมเนี่ยน้ำก็มีความหนาแน่น
ๆไปค่ะ
น้อย
ไข่จึงจมอยู่ก้นแก้ว
เรา ใช่ค่ะเราไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมคะกับการว่ายน้ำ
ลองไปหัดว่ายน้ำใช่ไหมคะ
เคยว่ายน้ำไหมคะใช่ ถ้าว่ายน้ำในน้ำทะเลจะลอยตัวใช่ไหมคะ
ลอยตัวได้ง่ายกว่าในน้ำจืดธรรมดานะคะเด็กๆ
ค่ะ แล้วเด็กๆไปลองทดลองกัน
ทดลองดูที่บ้านนะคะ
ที่บ้านนะคะแล้วส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า